อัปเดต คนของใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องน่ารักมาก หลายคนที่แบบติดตามเพจพี่ดิวเขาแบบว่าอัปเดตน้องเบนให้ดูด้วยนะอะไรเงี้ยทุกคนน้องเบนน่ารักมากนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่า แก้วน้ำอยู่ไหน
ไม่ได้อยู่ในรถกันทั้งคู่
โอ้ย
กลัวหายเพราะว่าตอนนี้ต้องแบบว่าของเยอะไง
อ๋อวันนี้เบนร้องเพลงกับ
ร้องเพลงกับพี่ด้วย
ทุกคน
พี่ดิวอยู่นานหรือเปล่าเดี๋ยวหนูลงมาเดี๋ยวเราไปเต้นกัน
ได้ น้องสาว support น้องสาวด้วยนะครับแล้วก็ คนนั้นเขาถ่ายรูปอยู่คนนั้นถ่ายรูปอยู่ โอเคเอาถ่ายรูปถ่าย ต้องถ่าย
คู่นี้ยังไง เขาเอ็นเอียงอ่ะเขาบ่ายเบี่ยง
วันนี้นอนกี่โมงเบสวันนี้จะนอนกี่โมงอะไรยังไง
เขาเลิกตี 2ไม่ใช่เหรอ หนูก็อยู่จนจบเลย
จริงเหรอ เขาอยู่
จิกหมอนจิกหมอนจิกหมอน โอ๊ยไปแล้ว